หัวใจพี่หล่น
ดูแดงเหมือนนึง
ที่สกลนคร หัวใจพี่ไม่หลอกลอนโฉมบางอ่อนอย่าได้หวั่นไหว พี่ก็เตรียมพร้อมยอมพลีเราที่เคียงกายสิ้นวสันเมื่อใด พี่จะไป สู่ขอ สวัสดียามเย็นครับผมวันนี้วันพุธที่ 10 กุมภาพันธ์ 2563 ครับวันนี้คอกลุงนวยนะครับส่ง 2 ชุดครับสกลนคร 1 ชุดนะครับแล้วก็ จังหวัดขอนแก่น 1 ชุด
ขอนแก่นเมืองพล
ใช้บริการ รถของนำโชคโพรงอุไรนะครับค่ารถ 11,000 บาทครับเหมารวม 2 ที่แล้วก็ไปหารกันเองนะครับ ไปอำเภอไหนนะขอนแก่นอะ
ขอนแก่น เมืองพล
อ๋อเพิ่มไปเมืองพลนะครับ
สกลไปบ้านม่วง
สกลไปบ้านม่วง ชุดเล็กนี่จะเป็นชุดไปสกลนะครับตัวละ 11,000 บาท
ใช่ครับ
นะกี่ตัวครับ6ตัว
ตัว
มีก็มี1 2 3 4 5 6ตัวครับแทงสะพายแล้วก็แม่ลูกคู่นี้ 23,000 นะครับไปขอนแก่นครับ
ครับ เราคู่นี้ครับ
คู่นี้ 23,000 ครับ
ลูกน้อย
ของอนวยนะครับ
หน่วย
แยกกันไปสรุปก็คู่แม่ลูก2คู่ไปขอนแก่น 46,000 บาทค่ารถเท่าไหร่ก็เขาแจ้งกันเองนะครับ
เขาตกลงกันเอง
เขาตกลงกันเองครับไปแยกกัน ถ้าซื้อแล้วก็ มีตัวหารอย่างนี้ก็จะได้ราคาย่อมเยาหน่อยเนาะไม่ต้องจ้างไปโดยตรงครับ ไปสัก2ที่ครับไปได้พอดีรถนะครับ บริการขนส่งแบบโดยของนำโชคครับพี่นำโชคโพรงอุไรครับ
ไปไม่งั้น
ขึ้นล่องอีสานจนโอ้โห เป็นว่าเล่นเลยครับอาทิตย์ละ 2-3 เที่ยวครับไปครับ
ไปครับไปครับ
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
ครับเชิญขึ้นได้นะครับ
ชุดนี้ 10,000 นะครับ ตัวเมียก็มีตัวผู้ก็มีครับ ที่เห็นก็ตัวเมีย5ตัวผู้1ครับเป็น6ตัวครับ
ทำใบย้ายไว้เกินด้วยเนี่ย ทำใบย้ายไว้เผื่อ
<laughs> คู่แม่ลูก2คู่ครับแทงสะพายเรียบร้อยครับ วัวเล็กก็แทงสะพายให้เรียบร้อยครับ
ไปขึ้นไปลูก
ไปครับ
ไปเร็วไปเร็ว
ไป
ไป ไปไม่ต้องอยู่นี่แล้วไป
ขอนแก่นกับสกลนครครับ2จังหวัดนะครับ
ไป
ใช้บริการรถพี่นำโชค
ไป
โพรงอุไร
ไป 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 ไป
เบาลูกเบา
ไปลูกเร็ว
มองช่องมองช่อง ขึ้นไปแล้ว3ตัวที่4กำลังจะขึ้นปั๊บ
ไป
ตัวที่4ครับ ขึ้นแล้วห้ามลงนะครับ
ขึ้นนะครับลงครับ ตรงนี้วิ่งสบายไม่มีเหยียบ
ไม่เหยียบนะ
ครับผม
ถ้าใส่แน่นเราเหยียบทั้งเหยียบทั้งนอนครับ คู่แม่ลูกสองคู่ครับลูกตัวเมียทั้งคู่นะครับ
ไป มาลูกเร็ว
11,000ครับเฉลี่ย11,000ครับตัวนี้ ไปคู่นี้46,000ครับ
ไป ตายเลยนะถ้าตีจะตายเลยนะ ไปแล้วค่อยจุด นั่น
แม่ปัดเปรียวว่องไวแท้ๆเอาไล่มา ผมก็ต้องช่วยลูกพี่เขา กัน
ไป ลูกไป เร็ว
เอา
เอา
เผลอ
วนเป็นอะไรเลย
วนมาอีกทีวนมาอีกทีเฮ้ย เอ๊
เอ๊ะ เดี๋ยว
ไปไปไป ไปลูกไป
วู้ มาพวก
อาร์ตช่วยหน่อย ไป
ไปเร็ว
ไป ไป
ไปเข้าไปไหน จะออกมาไหมพวกนี้ตั้งครับ
แม่เลี้ยวกลับมาอีกเอาตัวนี้กลับมาอีก
ขอพวกนี้เข้าก่อน
ทำอะไรอะไรอย่างมันแค่เอาขึ้นทีเดียว
ก็ไม่รู้พี่นำโชคเขา อาร์ตมาพอดีครับ
มาฮะช่วยแก้ให้หน่อยครับ
โอ้ เข้ามาแก้เองฮะแก้ไปถึง
กลัวมันจะลง เดี๋ยวลูกเขาไม่ได้ทำไมหนูหรอก ออกสื่อต้องใจดี
พี่โชคมีใบการค้ายังเนี่ย
มีครับ
อย่าลืมนะครับพี่น้องพ่อค้าวัวครับใบการค้าใบ อนุญาตค้าสัตว์นะครับ
ใบอนุญาตขนสัตว์
โคกระบือแพะแกะสุกรครับทำติดไว้ครับผม
ไป
แล้วก็ราคาออกทำไม
ก็วิ่งต่อคืนก็ต้องเอาราคาออก
โดนจับทีมันยุ่งนะพี่น้องเคลื่อนย้ายสัตว์เนี่ย ทำไว้เลยไม่เสียหายครับปีละครั้งครับ1,050 บาทครับ
ไป เดี๋ยวนี้ แล้วอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวนึง
เนี่ยโอ้ทำไม
นี่นอนรอเลยวะ
ขึ้นไป
เอาอีกหนึ่งตัว งานเบาอ่ะ
พอ
วันนี้งานเบาอ่ะ
มันแบบ
วันนี้งานเปล่า
ชดเชยกับ16ตัววันนั้น16ตัวใช่ไหม
ครับผม
ยืน3นอน13
ยืน3นอน13
<laughs> ไปดูไปนี่
ไม่ต้องได้นอนกันเลยคืนนั้นนะ
<laughs> ชุดนี้วัวของลุงอำนวยนะครับ
ไปลุก ไป
อย่า
เฮ้ย
อย่า
นั่นแหละขึ้นไปกินฟางเลย
ไปขึ้นไปเรียงตัวให้เรียบร้อยครับผมฝากติดตามด้วยครับวันนี้จะส่ง1รถ ไปบริการทั่วไทยครับ
บริการทั่วไทย ลากกลับจากอีสานก็ได้นะครับ
บริการทั่วไทย ส่งไปทั่วโลก
ท่านไหนที่ <laughs> ซื้อวัวจากอีสานครับจะมาภาคเหนือก็ติดต่อเขาได้นะครับ ราคาย่อมเยาครับผม
ราคากลับไม่ต้องยก
ราคาขากลับไม่ได้คิดเต็มนะครับขาไปนี่คิดเต็ม <laughs> ถ้าขากลับนี่ใครที่ซื้อวัวแถบอีสานจะมาภาคเหนือครับ ติดต่อเขาได้เลยครับผม บริการดีนะครับ จอดก็นอนครับไม่ฝืนไปต่อครับ
ครับ
นอนทั้งคนทั้งวัว
<laughs>
<laughs> ครับผม
มีอันนั้นด้วย
อะไรครับ
มีประกันสินค้าครับ
มีประกันสินค้าด้วยจริงไหมเนี่ย
ครับ
ทำไปแล้วอ่ะ
ทำแล้วครับ
บริษัทอะไรครับลูกพี่ นึกไม่ออก
ผมทำตามเขาครับของนั้นนะครับของไอ้เขาเป็น วิริยะครับ
โอเค
ใช่ <laughs> นึกตั้งนานนึกตั้งนาน
ประกันสินค้าเรียบร้อยครับพร้อมนะครับไม่ต้องกลัว เรื่องความเสียหายรับผิดชอบเต็มที่
ทำเป็นรายเดือน
ครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ ง่วงตรงไหนจอดตรงนั้นนะจ๊ะนี่รถคันนี้ สบายสบายหลวมๆครับนี่วัวเลี้ยงตัวกันเองครับนี่ขวางตัวแล้วขวางแล้ว เดินทางปลอดภัยจ้าสวัสดีจ้า
ประกันสินค้าของวิริยะ